สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็บ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันก็โดนเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ไปไสเด้อทุกคน ก็อยู่เมือไฮ่เมือนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้แล้วแหละพี่น้อง ใกล้สาวบิวสิได้ลงอันนาแล้วทุกคน ก็ยังเป็นหวัดอยู่พี่น้อง อันแข่งฝนมื้อฝนตกมื้อตะบิดนั่นแหละพี่น้อง แข่งฝนอัน ดีใจพี่น้อง แข่งฝนก็เลยอาบน้ำเนาะ อาบน้ำในชายคาเฮือนพี่น้อง แล้วก็เลยเป็นหวัดเนาะ เป็นหวัดก็หลายมื้อแหละพี่น้อง ตั้งแต่มื้อฝนตกพู้นแหละ ก็ยังบ่อยากเซาปานใดเนาะ นี่ก็อยู่เมือไฮ่เมือนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ก็สิไปอันนั้นพี่น้อง สิพาทุกคนไปเก็บอันหมากเผ็ดเนาะ เอาไว้ใส่แจ่วหรือว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ้ย นี่หรอ แนวใส่เฮา <laughs> แนวใส่เฮาพี่น้อง นี่คือหม้อ ก็สิไปเก็บหมากเผ็ด ทีมงานก็นอนกองอยู่พี่น้อง สิโห ก็บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้อง ก็สิสั่นๆ หน่อยเนาะ เดี๋ยวสิไปเก็บหมากเผ็ด บรรยากาศของเฮาพี่น้องเอ้ย อยู่เมือไฮ่เมือนาเนาะ สิไปเก็บหมากพริกเมือไว้เฮ็ดกินหรือว่าทำกับข้าวพี่น้อง ตอนแรกอะว่าสิเอาดินขึ้นอันคันพายหั้นแหละพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เอาขึ้นเนาะ สิลงนาแหละ ก็เลยบ่ได้เอาขึ้น มาสิโหแฮงย่างก่อน สาวบิวก็เก็บไปขายหลายรอบแหละพี่น้อง เก็บไปประมาณสองหรือสามเทื่อแหละ เก็บไปขายเนาะ มานำ มาไว มาไว มาไวๆ ผู้เจ้าหยุดเพิ่นก็หยุดนำพี่น้อง เก็บเอาก็บ่หลายปานใดดอก พอได้กิน มาไวๆ มาไวๆ ถ่าอยู่นอกเด้อ อันนี้คือมาบ่เบิดพี่น้อง อีกสี่ห้าโตจักไปทางใด น่าสิเข้าบ้านนำอีพ่อเนาะ นำน้องสาวบิวกะ เข้ากับบรรยากาศเลยเนาะพี่น้อง เถียงนากับ <laughs> กกไม้ เถียงนานี่รู้สึกว่าอืบหลายเลยเนาะพี่น้อง บ่อืบบ่ได้ ได้ฝนตกเปียกบ่ได้พี่น้องเอ้ย ถ้ายามแล้งเขาจึงได้ไข่เนาะ แบกกินเหลือแต่กระตอมัน สุกหลายเลยพี่น้อง โอ้ย ย่างมาซะนี่กะเซาโห สาวบิวอันเก็บขายกันหลายเติบเนาะ เดี๋ยวเข้ามาได้ลูก ออกไปถ่ายอยู่นอกพุ้น หมาเข้ามาผู้นี้ละหมุ่นเบิดอันนี้ จักสิแปลจักสิเก็บเนาะพี่น้อง เลาะเบิ่งก่อน น่าสิหดอยู่มื้อนี้ มันเหี่ยวแล้ว กระดอกกระยุด อยากหยุดหมากเลยพี่น้องเอ้ย อันเฮาเก็บหลายแล้ว มันป่งใบใหม่เนาะ นี่แบะกินหมุ่นเบิดอันนี้ แบะกินเฮากะป่ง โตนี้น่าสิบวมน้ำหรือติดพากนี่แหละ แล้วบ่งามเลยโตนี้ฮะ โอ้ หมากเผ็ดกับคนละเจ้าได้พี่น้องเอ้ย เจ้าอันหมากน้อยหมากใหญ่เนาะ อันนี้ค่ะคือสุกทั้งต้นพี่น้อง บวมน้ำ บ่แม่นหยังดอก งัวกับอีพ่อเอาเข้าบ้าน หญ้างัวพีพี่น้อง ปลูกหญ้า ขอนำเขาเจ้ามาปลูกเนาะ อีพ่อหักไปให้หนู หนูก็ตายเบิดละ โซนนี้อยากงามอยู่พี่น้อง เพราะปลูกนำหลังเนาะ บ่ได้ติดพาก นี่ อันนี้หมากกะละบ้วงพี่น้อง นี่ ก็สุกหลายอีหลีพี่น้อง เด็กน้อยเพิ่นมักกินเนาะ อันข้อยเบ็ดไปให้เด็กน้อยอยู่ในกลางบ้านกินพี่น้อง ยอดมันสาวบิวอันมักเอาไปลวกกินเนาะ นี่นะ กกหมากพร้าวก็ตัวใดอยู่ในคอกในไคแน่พี่น้อง คันตัวอยู่ในคอกค่ะงัวกินเบิดแหละ อันนี้สิอยู่ในๆ เนาะ ก็เลยงามพี่น้อง คันสิยังก็ยังสามต้นอันนี้แหละ แต่หั่นงัวกินเบิดแหละ งัวดึงกินพี่น้อง อันนี้เพิ่นฉีดยาก็เลยงามนี่เนาะ แตกยอดใหม่พี่น้องเอ้ย อันนี้หมากแตงของบ่าวจำพรเพิ่นปลูกเนาะพี่น้อง เพิ่นใส่ค้างนี่ ค้างเพิ่นออกใหม่พี่น้อง ค้างออกใหม่ <laughs> บ่ได้ใส่ผดไม้ได้พี่น้อง ค้างรุ่นนี้ ใส่อัน
ผดไม้แล้วมันหก
<laughs> ใส่ดางแหกับอันนี้หยังก็มองบ่
มองขาด
เบิดมองอีพ่อ
มองขาด
<laughs> งามพี่น้อง ตัวแบกกินป่งเลย
ป่งมันเลยนะ แต่หมากแล้วมันเริ่มหมาก
บ่ว่ากกน้อยๆ นี่ก็สิหมากแล้ว
มีหมากเบิดแล้วนะ
มีหมากแล้วได้นี่
หมากน้อยๆ ใช่ไหม
ของหมากแตงน้อยเนาะ
บ่แล้วมันบ่ทันหมากนี่
มันแน่บ่แม่นหมากแน่ หมากแตงน้อยนะ
แน่หมากแตงน้อยอยู่ มันหักบ่ทันหมากนี่
แห้งแฮงอีหลีอันนี้ คำหดบัดบวม หดมื้อเดียวนะก็ฝนตกใช่บ่ มันก็สิขึ้นอยู่ติอันนี้
ขึ้นเหมือนกันแหละเด้ มันขึ้นเลย มันจ่องขึ้น
คือเสียงปากอีพ่อ
จักงัวมาแล้วบ่
บ่เนาะ บ่แม่นเสียงปาก น่าจะเสียงปากไผ เบิ่งดูพี่น้อง งัวเวียนจนว่าคันคูหนองสาวบิวจนเจื่อน <laughs> เวียนหมากแตง
น่าจะได้สวนใหญ่
กำลังกระจอดอกเนาะอันนี้ จอหมาก สิจับอยู่บ่
ฝนตกเนาะ
หดเจ้าก็ตกบ่จัก
หดแล้วมันแห้ง
หดมื้อเดียวก็ฝนตกใส่ก็บ่ต้องหดหลายเฮ้ย
บ่ได้หดหลายดอก
สูบน้ำขึ้นมาแต่หนองพี่น้อง คันน้ำใดหาเค็มแล้วก็ตายเนาะ คันน้ำหนองนี่ไคแน่ ก็งามเด้อพี่น้องหมากแตง ลองปลูกเบิ่ง เพราะว่าปีหน้าเพิ่นสิลงทุนปลูกหมากแตง แล้วก็ปลูกหมากสาลีพี่น้อง จักสิเป็นจั่งใดแล้วเนาะพี่น้อง ที่แน่นอนได้ขายอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณสองสามหมาก คันเฮาก็ต้องเฮ็ดฮั้วอีกแล้ว คันบ่เฮ็ดฮั้วบ่ได้กินดอก
เฮ็ดฮั้วไผ่นี่นะ
เฮ็ดฮั้วไผ่ผ้าเอาบ่ สอดแต่งัวตัวเองนี่แหละพี่น้อง มันมึนน้อยนึงบ่ หมากแตง หมากแตงขี้หนู ขี้นกบ่ หมากแตงขี้หนูบ่ หมากแตงอ่องล่อง
แตงขี้ไก่
เพิ่นกง หาเด้เข้ามานำอีกเลย มาแกะเมือนำอีพ่อบ่ คือบ่เห็น สิไปเก็บอันนั้นก่อนพี่น้องเอ้ย ไปเก็บหมากเผ็ดก่อน
เก็บหลายได้กินบ่เบิด
บ่แล้วเก็บมาพอได้ใส่อันนั้นแหละ ของเฮ็ดกินนั่นแหละ
เก็บหลายกินบ่เบิดมันเน่า
เอาไปขายก็ได้เทื่อละ 100,000 กีบ เทื่อละ 200 พี่น้อง เทื่อละ 400 200 ฮอด 400 ว่ะ เทื่อละ 200 เทื่อละ 100 เทื่อละ 10 20 พันกีบพี่น้อง ก็บ่ได้หลายดอกเนาะ เฮาก็เก็บไปค่ะ สิกินเองก็บ่ กินบ่เบิดหั้นนะพี่น้อง ให้พี่ให้น้องนำ แล้วก็ขายนำ แล้วสิเก็บหมากเผ็ดเมือไว้กิน สุกเลยๆ อยู่บ้านหาตายเบิดเลย เดี๋ยวสิเก็บตัวนี้ก่อนพี่น้อง ແນ່ ງ່າຫັກ. ໂອ້ ໝາມາເລີຍ. ໝາກເຜັດ ອັນນີ້ແກງໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າຄັກ. ມາແຕ່ໃສ? ຫື? ເອົານີ້ ກິນບໍ່ລູກ? <laughs> ເກືອບຕາຍພີ່ນ້ອງ ເກືອບອີ່ພໍ່ເອົາໄປເພິ່ນໄປຈູດ. <laughs> ກິນໄດ້ໄໝເນີ້ຍ? ບໍ່ກິນ. ຢ່າເດີ ມັນເຜັດເດີ. ເໝັນເຄືອຕົດໝາ. ນັ້ນນະ ຄາບໝາກເຜັດຂ້ອຍໄປແລ້ວ ເອົາມາ. ມັນກວ່າພີ່ນ້ອງ ຄວາມພະຍົດນະ. ຫາດິ ເອົາມາໄດ້ໄໝ? <laughs> ຜູ້ເຈົ້າຖິ້ມໃສ່ໝໍ້ ເພິ່ນພັດຄາບໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝາກໍໄດ້ ເພິ່ນມານອນນຳສາວບິວໄດ້ຢູ່ບ້ານພຸ້ນ ນອນເຝົ້າເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫົ່າກະທຶກ ຈັກສຽງພຽງສຽງຢາເນາະ. ບໍ່ໄດ້ເກັບຫຼາຍດອກ ຫ່ຽວແຮງເລີຍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຫົດນີ້ ໄດ້ນ້ຳຂຶ້ນມາຫົດພີ່ນ້ອງ ຄັນຫິ້ວກໍບໍ່ໄຫວແລ້ວເນາະ. ດຽວສາວບິວຂໍໂຕເກັບໝາກເຜັດກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ເອົາຂາຕັ້ງກ້ອງມາ ຂາຕັ້ງກ້ອງຢູ່ບ້ານເພິ່ນເລີຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເກັບກະສ່ຳນີ້ເນາະ ປະມານນີ້ ເກັບບໍ່ຫຼາຍ ຖ້າເກັບຫຼາຍກໍຢ້ານກິນບໍ່ເບິດ ດຽວມັນຊິເນົ່າເນາະ. ອັນນີ້ກໍເກັບໄດ້ແລ້ວ ຄັນຊື້ກໍປະມານ 15,000 ພຸ້ນໃດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສ່ຳນີ້ 15,000 ກີບພຸ້ນໃດ໋ເນາະ. ເພາະເພິ່ນເຮັດຂາຍຕະຫຼາດກະກ່ອງລະ 10,000 ກະໜ້ອຍດຽວພີ່ນ້ອງ. ຊາທີ່ສາວບິວໄປເຫັນໃນຕະຫຼາດເນາະ ຖາມເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ກ່ອງລະ 10,000 ກີບພຸ້ນ. ກໍສາວບິວວ່າຕຳອັນ ຄັນແມ່ນຕຳໝາກຫຸ່ງກະຕຳເທື່ອດຽວກະເບິດພີ່ນ້ອງ. ກະຍັງດົກຢູ່ດອກເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກະເກັບຂາຍດົນເຕີບ ແຕ່ວ່າມັນກະເລີ່ມຕາຍກະປານນັ້ນພີ່ນ້ອງ ມັນບວມເນາະ. ກະໂອເຄເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ກາບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເບິດທຸກຄົນ.